อร่อย
Wow.
สวัสดีค่ะพี่เฟย์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเกด สวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะ
ใจกา
น้องเกดนะคะ
ตัวใหญ่เลยกา
สวัสดีค่ะพี่เฟย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำฮันนี่เจลลี่นะคะ เป็นน้ำอัดลมนะคะ เดี๋ยวน้องเฟย์จะลองทำนะคะ ว่ามันจะอร่อยหรือน่ากินขนาดไหนนะคะ
เอามามามา
ไปทำกันเลยค่ะ ลองทำกันเลยค่ะ
แม่แกะไง นี่
ขี้มือ อุ้ย
น้องเก็บ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวนะคะ
หานี่อ่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ corn syrup นะคะเนี่ยค่ะ
Okay.
ใส่ corn syrup ลงไปเลยนะคะ ใส่ corn syrup ลงไปเลยนะคะ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอุ้ย มีฟองขึ้นแล้วค่ะทุกคน จากนั้นให้เราทิ้งมันไว้10 นาทีนะคะ ทุกคนให้มันเหนียวๆแบบนี้นะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ แล้วเราทิ้งไว้2 ถึง 3 นาทีนะคะ เท corn syrup ลงไปเลยนะคะ นะ ไปยืนข้างนอก ให้มันเหนียวๆแบบนี้นะคะ พักไว้ 2-3 นาทีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ไว้1 คืนนะคะ ปิดฝา แล้วก็แช่ไว้1 คืนไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะเอาให้ดูหน่อย บีบยากเนาะ ฮันนี่เจลลี่ โอ้ลองชิม
อร่อย
เหมือนช็อกโกแลตหวานมากค่ะทุกคน
ชิม
ชิมเลย